ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสอง ตอน หลวงปู่สวงตามรอยพระพุทธองค์ เรามักจะได้ยินคำว่าออยเตียนสรูนกันอยู่บ่อยๆซึ่งคำนี้เป็นภาษาเขมร ศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่าน คงจะทราบของความหมายของคำนี้ดี แต่ผมขอนำมาบอกอีกครั้งเผื่อว่าท่านใด เพิ่งมาพบเจอเรื่องราวของหลวงปู่สวง ออยแปลว่าการให้ เตียนแปลว่าทาน ส่วนคำว่าสรูนนั้นแปลว่า มีความสุข เมื่อนำเอาสามคำนี้มารวมกัน จะได้ความหมายว่า ให้ทานแล้วมีความสุข นี่ก็เป็นอีกสมญานามหนึ่งของพระอริยสงฆ์เจ้าเชื้อสายกัมพูชาท่านหนึ่ง ที่ชาวไทยยกให้ท่าน เป็นเทวดาเดินดิน จะเป็นท่านใดไปไม่ได้นอกจากหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนั่นเอง ท่านเป็นสมณะที่ลึกลับ อริยะผู้เหนือโลก ที่ประวัติซับซ้อนยากที่จะหยั่งรู้ได้ แถมเรื่องราวของหลวงปู่นั้น มีมากมายให้เล่าสู่กันฟังไม่รู้จบ ในคลิปนี้ ผมจะพาย้อนไปในสมัยที่หลวงปู่สวง ได้เดินธุดงค์ในเขตกัมพูชา และได้ไปขึ้นเขาพนมกุเลน อันเป็นที่กล่าวขานกันว่า เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเรารู้กันว่าหลวงปู่สวงเอง ท่านก็มาจากกัมพูชา ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องของไสยเวทมากมาย หลวงปู่สวง เป็นพระเถระที่มีคนนับถือกันมากตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว คนสมัยก่อน ให้การยกย่องเปรียบหลวงปู่ดังเทวดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวดินแดนอีสานใต้ อาจจะด้วยเพราะว่าภาพลักษณ์ที่ปรากฏติดตาชาวบ้านว่า ท่านเป็นสมณะเจ้าแก่ ที่ใจดีมีเมตตา อีกทั้งมีความสันโดษและสมถะอย่างสูงสุด ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ที่ก่อให้เกิดกิเลส และยังพำนักไปทั่ว โดยเฉพาะในกระท่อมตามป่าตามเขา บางครั้งบางคราวท่านหายไปนานแรมปีถึงจะกลับมาที่เดิมอีก แต่แม้ว่าจะหายไปนานแค่ไหน แต่ทุกครั้งที่กลับมา หลวงปู่สวงก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่สวงบอกว่าจะเดินทางออกไปธุดงค์ที่เขาพนมกุเลนในประเทศกัมพูชา ซึ่งใครก็ทราบกันดีว่าที่นั่นเป็นสถานที่ลึกลับ อันเลื่องลือกันในตำนานของกัมพูชา เปรียบดังป่าอาถรรพ์ ดงพญาไฟของไทยเราเลยล่ะ ซึ่งในอดีตที่นี่เป็นศูนย์รวมของศาสตร์ลึกลับทั้งปวงของกัมพูชา จึงทำให้บรรดาจอมขมังเวทชาวกัมพูชา พากันมาฝึกฝน บำเพ็ญเพียร และ ปล่อยของประลองวิชากัน ในการออกเดินธุดงค์ของหลวงปู่สวงในครั้งนี้ หลวงปู่ได้พาผู้ติดตามไปด้วยสี่ท่าน ซึ่งปกติแล้ว หลวงปู่จะออกไปธุดงค์คนเดียว เนื่องจากหลวงปู่ชอบสันโดษ จึงนับว่าเป็นบุญของสมณะสี่ท่าน ซึ่งเป็นพระสองรูป และเณรอีกสอง ที่ได้ร่วมเดินทางไปธุดงค์กับหลวงปู่สวง โดยออกเดินทางผ่านไปทางช่องสงำ ซึ่งในสมัยนั้น ภายในกัมพูชา สถานการณ์ยังไม่สงบ เมื่อคณะของหลวงปู่สวงเดินไปถึงชายแดน เมื่อทหารพรานเห็นกลุ่มหลวงปู่ จึงเดินเข้าไปหา แต่หลวงปู่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร แถมยังส่งยิ้มให้ด้วย เมื่อทหารพรานเดินเข้ามาถึง ก็ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่จะไปไหน หลวงปู่ชี้ไปข้างหน้า แถมยังส่งยิ้มให้จนเห็นฟันขาวเลย ไม่ได้นะครับพวกผมยังเคลียร์พื้นที่ไม่หมดเลย หลวงปู่ไม่ได้สนใจคำพูดของทหารเลย ยังก้าวเท้าเดินต่อไปข้างหน้า บรรดาทหารเมื่อเห็นหลวงปู่ไม่ยอมฟัง ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ได้แต่ตะโกนเตือน ระวังนะครับหลวงปู่ครับระวังนะครับหลวงปู่ ฝ่ายผู้ติดตามทั้งสี่ เมื่อได้ยินทหารบอกแบบนั้น ก็เกิดความกลัวจึงบอกหลวงปู่ว่า เออหลวงปู่เขาบอกว่ามันอันตรายเราไปทางอื่นกันดีกว่านะครับหลวงปู่มันน่ากลัวระเบิดนะครับหลวงปู่ หลวงปู่เมื่อได้ยินดังนั้น ก็ไปหยุดยืนที่ข้างทาง แล้วชี้ลงไปที่พื้นดิน แล้วพูดว่า ข้าเห็น ข้ารู้แล้วไม่ต้องกลัว พูดจบหลวงปู่ก็นั่งลง แล้วเอามือคุ้ยดินอยู่พักหนึ่ง ก็ไปพบกับวัตถุอันตราย แต่ปรากฏว่ามันไม่ประทุใส่หลวงปู่แต่อย่างใด หลวงปู่จึงหันไปยิ้มให้กับบรรดาลูกศิษย์ แล้วหยิบเอาใส่ย่ามซะอย่างนั้น แล้วเดินกลับไปยังกลุ่มของผู้ทหาร แล้วยื่นส่งให้ทหาร พวกนั้นก็ตกใจสิครับ รีบก้มลงกราบ แล้วก็พูดว่าสาธุสาธุสาธุกันยกใหญ่ คราวนี้หลวงปู่ก็เดินทางต่อไปได้อย่างสบาย ไม่มีใครมาห้ามแล้ว พอเข้าสู่เขตกัมพูชา เส้นทางเต็มไปด้วยต้นหญ้ารกตลอดเส้นทาง จนกระทั่งมาถึงตีนเขาพนมกุเลน อย่างครับ นี่ยังไม่ใช่เป็นจุดหมายของหลวงปู่สวง จุดมุ่งหมายของท่านอยู่ข้างบนเหนือสุดของยอดเขาพนมกุเลนโน่น เมื่อไปถึงตีนเขาหลวงปู่ก็เงยขึ้นไปมองข้างบน แล้วบอกกับทุกคนว่า ขึ้นไปให้ถึงยอด แล้วจะได้เจอกับพระพุทธองค์ เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้น ต่างตื่นเต้นกันใหญ่เลย อยากจะขึ้นไปให้ถึงเร็วๆ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าใจในความหมายที่หลวงปู่พูดว่าหมายความว่าอย่างไร ทุกคนจึงก้าวเดินกันต่อ ด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา แต่อุปสรรคจากการเดินทางนี่แหละครับ จะเป็นอุปสรรคให้เกิดความท้อถอยกันหรือไม่ เรามาฟังกันต่อเลยครับ ทุกคนออกเดินทางด้วยใจที่มีมุ่งหมาย ผ่านหนทางที่เป็นทั้งป่ารกทึบ ลำธารสลับกันไป ทำให้มองดูเพลิดเพลิน บางช่วง ก็จะเจอกับซากวัตถุโบราณ ที่สลักหักพังตามกาลเวลา ที่มีอยู่ทั้งในน้ำ และบนพื้นดิน หนทางยิ่งสูงขึ้นไป ก็ยิ่งชันมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ผู้ติดตามเกิดความเหนื่อยล้า แต่หลวงปู่สวงยังคงก้าวหน้าเดินต่อไป อย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดซะด้วย จนพระเณร ต้องร้องขอให้หยุดพัก เมื่อหยุดพัก หลวงปู่จะหายตัวไปพักหนึ่ง แล้วกลับมาพร้อมกับเสบียงอาหารมากมาย เมื่อเห็นดังนั้น ทุกคนจึงถามว่า หลวงปู่ไปเอามาจากไหน ไปบิณฑบาตมา ก็ไม่รู้ว่าท่านไปบิณฑบาตที่ไหนมา เพราะว่า รู้ๆกันอยู่ว่า เขาพนมกุเลนนี้ ไม่มีใครกล้าเข้ามา แต่ด้วยอภิญญาของหลวงปู่สวงแล้ว แค่อึดใจเดียว ท่านก็น่าจะไปถึงยอดเขาแล้ว แต่ครั้งนี้หลวงปู่สวงท่านก้าวไปทีละก้าว เพื่อไปสู่ยอดเขาพนมกุเลน อาจจะเป็นเพราะว่าในครั้งนี้ หลวงปู่สวงตั้งใจจะไปกราบพระพุทธองค์ แม้จะยาวไกล จะยากลำบากแค่ไหน ในที่สุดหลวงปู่ และผู้ติดตามทั้งสี่ ก็มาถึงบนยอดสุดของเขาพนมกุเลน และขณะเดียวกัน มันก็เกิดฝนตกหนักขึ้นมา พร้อมกับเสียงฟ้าร้องดังสนั่นขึ้นอย่างแปลกประหลาด หลวงปู่ จึงพาพวกเราไปหลบฝนใต้ฐานหินใหญ่ก้อนหนึ่ง แล้วหลวงปู่สวงก็ชี้ขึ้นไป แล้วบอกกับทุกคนว่า นั่นไง พระพุทธองค์ พระองค์ประทับอยู่ที่นี่แล้ว เมื่อทุกคนเงยหน้าไปมอง มองตามที่หลวงปู่สวงชี้ ทุกคนก็ได้พบกับภาพที่สุดแสนจะอัศจรรย์ นั่นคือ ตรงภาพหินแกะสลักรูปพระพุทธองค์ในท่าปางไสยาสน์ ขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเหนือสุดของหินก้อนนี้ ทุกคนตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า จากนั้นก็ค่อยๆปีนไต่ขึ้นไป ตามซอกหินที่ทั้งเปียกชันและลื่น แต่ทุกคนก็สามารถขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของยอดเขานี้ได้ด้วยความปลื้มปิติ จนน้ำตาเอ่อล้นไหลอาบสองแก้มโดยที่ไม่รู้ตัว และพระพุทธรูปหินนี้ก็คือ พระองค์ธมนั่นเองครับ พระพุทธองค์ท่านบรรทมหลับไหลอยู่บนยอดเขาพนมกุเลนแห่งนี้มานานกว่าแปดร้อยปีมาแล้ว เรื่องราวของหลวงปู่สวงยังมีอีกมากมาย ไว้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จะทยอยนำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา เกิดมาในชาตินี้ ขอให้ท่านมุ่งมั่นทำแต่ความดี หลวงปู่สวงคุ้มครองทุกท่านครับ